ฟังธรรมะก,ก่อนนอนพอนลายรับสบายใจที่ยังติดข้องติดขัดกังวลในเรื่องราวต่างตที่จิตของเรามันเหนื่อยมาทั้งวันให้วางมันลงเสียก่อนให้จิตมันได้พักผ่อนแล้วให้จิตเขาได้พิจารณากับข้ออัดข้อธรรมที่จะเล่าต่อไปนี้เพื่อความผาสุกข,ของชีวิต และเพื่อความสงบสุขของจิตนิโรธวันใดที่ใจเราพ้นตัณหาเราจะเห็นนิพพานนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละแต่เราไม่เห็นเองไม่ต้องไปหานิพพานที่ไหน ภาวนาจเจริญสติสมาธิปัญญาเลื่อยไปจนหมดความปรุงแต่งของจิตจิตผลความปรุงแต่งด้วยปัญญาเมื่อไหร่ก็เห็นนิพพานเมื่อนั้นเราเดินชนนิพพานอยู่ทั้งวันแต่ดันไม่เห็นนิโรธคือพระนิพพานการที่จะรักษาสืบทอดพระศาสนาเอาไว้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาของคนเข้มแข็งคนที่ต้องช่วยตัวเองอย่างแท้จริงเป็นศาสนาที่เชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมต้องทำเอาเองแล้วก็เข้าใจยากมันฝืนความรู้สึกอย่างมากอย่างความเชื่ออื่นๆเขาจะสอนว่าถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนวันหนึ่งเราจะมีชีวิตที่เป็นอมะตะใครๆก็อยากเป็นอมะตะ แต่ศาสนาพุทธบอกว่าไม่มีตัวเราฟังแล้วเศร้าใจใครเคยอ่านเรื่องกามนิธิวสิทธิไหมกามนิตอยากพบพระพุทธเจ้าเที่ยวตามหาท่านเพื่อที่จะฟังธรรมะที่จะเป็นอมะตะพอไปเจอพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าตัวตนไม่มีกามนิตธักรับไม่ได้พอลึกลงไปในความเป็นตัวเป็นตน คนและสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะลำบากยากเย็นแค่ไหนก็ยังรักความเป็นตัวเป็นตนอยู่เพราะว่ามันยังอรเด็ดอร่อยไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษในขณะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราลดละความเป็นตัวเป็นตนลงไปให้ย้อนมาดูกายย้อนมาดูใจย้อนมาดูสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา เห็นมีแต่ทุกข์เห็นมีแต่โทษพอเห็นทุกข์เห็นโทษของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราคือกายกับใจนี้แล้วจิตปล่อยวางไม่ยึดถืงกายและใจนี้เมื่อจิตปล่อยวางไม่ยึดถือกายใจร่างกายเป็นทุกข์มันก็เข้ามาถึงจิตถึงใจเราจิตใจมีความปรุงแต่งอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ยึดไม่ถือ ความปรุงแต่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ยอมจิตเข้ามาไม่ถึงจิตหรอกเหมือนแสงดวงอาทิตย์ผ่านไปในอวกาศอวกาศไม่ร้อนขึ้นเลยอวกาศยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นแหละอวกาศมันไม่ไปยึดถือเอาแสงดวงอาทิตย์ไว้ไม่เหมือนบรรยากาศของโลกมันเก็บความร้อนเอาไว้ได้เพราะมันมีตัวกระทบทีนี้ พอไม่ยึดกายยึดใจสิ่งต่างๆก็ไหลผ่านไปเฉยเฉยยากมากเลยนะเพราะใครๆก็รู้จักแต่ความสุขที่ต้องอาศัยกายอาศัยใจเราไม่รู้จักความสุขที่ผลจากกายจากใจนึกถึงก็นึกไม่ออกแล้วการผลจากกายจากใจก็ผลไม่เหมือนชาวบ้านเขาผลด้วยชาวโลกทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย มันติดอยู่ในความเป็นคู่มาตลอดเวลาเมื่อกายนี้ใจนี้มีอยู่ถ้าจะพ้นจากมันก็ต้องไม่มีอยู่สุดโต่งไปข้างมีกับไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละธรรมะของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งประณีตเหลือกเกินมีแต่ไม่มียากที่จะเข้าใจฝืนกิเลสอย่างแรงเลยขันไม่ใช่ไม่มี ร่างกายไม่ใช่ไม่มีถ้าคิดว่าอนัตตาคือศูนย์หมดก็เป็นนิจฉาทิฐิธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจยากคือถ้ามีมันมีเหตุถ้าเหตุดับมันก็ดับไปถ้าเหตุไม่มีมันก็ไม่มีเพราะเหตุมีผลถึงมีเพราะเหตุไม่มีผลจึงไม่มี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอาศัยเหตุกับผลอิงอาศัยกันแบบนี้ดังนั้นไม่ใช่ว่าสิ่งที่เป็นผลนั้นมีหรือไม่มีบางทีก็ว่าศูนย์ไปเลยขันห้าศูนย์ไปเลยนิพพานแล้วศูนย์หมดเลยอันนี้สุดตรงไปข้างไม่มีคนอื่นพยายามสอนเรื่องการมีถาวร มีสิ่งที่เป็นอมตะนิรันดรศาสนาพุทธไม่ได้ดูเรื่องการนีถาวรหรือว่าดับถาวรพูดแต่ว่าถ้ามันมีเหตุมันก็มีถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีนี่เข้าใจยากกว่ากันนะถ้าอย่างพวกเราเวลาคิดถึงความตายพวกเรารู้สึกไหมว่าเราจะคิดอยู่สองอย่าง ถ้าตายแล้วก็ไปเกิดใหม่หรือไม่ก็ตายแล้วสูญไปเลยนี่มันจะสุดโต่งไปทั้งสองฝั่งเข้าใจยากที่ว่าถ้ามีเหตุมันมีถ้าไม่มีเหตุมันไม่มีอะไรเป็นเหตุโลภะโทสะโมหะเป็นเหตุอนภะอโทสะอมโมหะก็เป็นเหตุ เหตุมีอยู่สองฝั่งคือเหตุชั่วและเหตุดีเหตุชั่วก็พาปรุงชั่วเหตุดีก็พาปรุงดีไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยดังนั้นถ้าเรามานั่งสมาธิเดินจงกรมทำทานรักษาศีลมากๆจะนิพพานหรือไม่เราทำเหตุดีเราก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ผนละเรื่องกับการไปนิพพานนี่มันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนนึกซึ้งเป็นความจริงแท้ไม่ใช่ปัจจาที่คิดเอาลอยๆอยถ้าเราภาวนาเราก็จะเข้าใจถึงสัจธรรมถึงความจริงแท้อันนี้ได้สิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุถ้าเราไม่มีเหตุก็ไม่เกิดขึ้นถ้ามีเหตุเกิดขึ้นมาแล้วต่อมา เหตุมันไม่คงที่เหตุมันดับได้ถ้าเหตุดับตัวมันก็ดับมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวรมีขึ้นมาชั่วคราวเมื่อยังมีเหตุเมื่อเหตุดับมันก็ดับไปนี่มันอยู่ตรงกลางระหว่างความมีกับความไม่มีไม่ใช่มีถาวรไม่ใช่ว่ามีแล้วขาดศูนย์ สิ่งทั้งหลายถ้ามีเหตุมันก็มีถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็เป็นอยู่ในกฎอันนี้ทั้งหมดเลยกระทั่งไฟไหม้บ้านไม่มีใครดับไฟได้ตัวไฟเป็นผลเหตุของไฟก็เช่นมีอุณหภูมิสูงเกินไปเวลาดับไฟเราก็ดับเหตุของไฟ ไม่ใช่ดับตัวไฟเอาน้ำไปศาสต์ลดอุณหภูมิลงไฟจึงดับเวลาเราจะดับทุก์เราไม่ได้ดับตัวทุกข์เราดับเหตุของทุกข์ตัวทุกก็คือขันห้าขันห้าถ้ามีเหตุมันก็เกิดถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดถ้ามีเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้วต่อไปเหตุมันดับตัวมันก็ดับ ฉะนั้นเราดับขันห้าไม่ได้เราต้องดับเหตุของขันห้าคือเชื้อของความเกิดในใจของเรานี่เองเชื้อที่ละเอียดลึกซึ้งที่สุดชื่อว่าอวิชาอาวิช,ช,าาวช,ชานี้เป็นเชื้อพันธุ์คล้ายๆเชื้อพันธุ์ของต้นไม้ที่อยู่ในมเมล็ดเช่นมเมล็ดมะม่วงเป็นต้นเรากินเนื้อแล้วเหลือมเมล็ดในมเมล็ดมีต้นอ่อนอยู่ มีเชื้อพันธุ์ที่ยังงอกได้อวิชาก็คือเชื้อพันธุ์นี่แหละตัวมเมล็ดก็คือตัวจิตมีเชื้อพันธุ์อยู่ในจิตคือมีอวิชชาอยู่ในจิตจิตดวงนี้ยังไปงอกขึ้นมาได้อีกงอกขันหน้าขึ้นมาได้ครบทั้งขันหน้าเลยเหมือนมีเชื้อพันธุ์อยู่ในมเมล็ดมะม่วงมเมล็ดเดียวสามารถงอกเป็นต้นมะม่วงออกลูกมาได้อีกเยอะ ฉะนั้นถ้าจะทำลายความเกิดจริงๆต้องทำลายไปที่เชื้อพันุ์ของมันไม่ใช่ไปทำลายมเมล็ดมะม่วงถ้าทำลายมเมล็ดมะม่วงเดี๋ยวนี้ยังมีการพัฒนาต่อไปยังมียีนมีดีเเอาไปเพาะได้อีกฉะนั้นถ้าจะทำลายต้องทำลายถึงรากเงาของความเกิดก็คือตัวอวิชา ตัวอวิชานี้คืออะไรตัวอวิชาคือตัวไม่รู้ความจริงไม่เข้าถึงความจริงตัวมิจฉาทิฏฐิคือไม่รู้ความจริงว่าขันทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เพราะเราไม่รู้ว่าขันห้าเป็นตัวทุกข์เรานึกว่าขันห้าเป็นของดีของวิเศษเราจึงรักเราจึงหวงแหนพระพุทธเจ้า หรือพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านสอนว่าอย่ายึดขันเลยยึดขันแล้วจะเป็นทุกข์เราไม่เชื่อมันเชื่อยากเราต้องมีขันตั้งหาแล้วขันของเราจะจัดการให้ดีแล้วจะมีความสุขวันใดที่ใจเราพ้นตัณหาเราจะเห็นนิพพานตัณหาจะผลักดันใจให้ดิ้นรลนปุ้งแต่งไปเรื่อย เมื่อไหร่สิ้นตัณหาเหมื่อนั้นก็พ้นความปรุงแต่งสิ้นตัณหาเรียกว่าวิลาคะสิ้นความปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารอันเดียวกันทั้งหมดเลยนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละแต่เราไม่เห็นเองไม่ต้องไปหานิพพานที่ไหนภาวานาจเจริญสติสมาธิปัญญาเรื่อยไป จนหมดความปรุงแต่งของจิตจิตผ้นความปรุงแต่งด้วยปัญญาเมื่อไหร่ก็เห็นนิพพานเราเดินชนนิพพานอยู่ทั้งวันแต่มองไม่เห็นที่ไม่เห็นเพราะใจไม่มีคุณภาพใจของเราเป็นอย่างไรเราก็เห็นโลกได้แค่นั้นใจเรามีคุณภาพแค่ไหนก็เห็นสภาวะธรรมได้แค่นั้น ใครเคยเศร้าเสียใจบ้างเวลาอกหักรู้สึกไม่ว่าโลกทั้งโลกเศร้าไปหมดใจเราเศร้าคนเดียวเรารู้สึกว่าทั้งโลกเศร้าเวลาใจเราสดใสขึ้นมาก็รู้สึกว่าโลกสดใสทั้งโลกเลยเพราะใจนี้แหละมันปรุงแต่งปรุงโลกขึ้นมาใจมันก็เป็นอย่างไรมันก็สร้างโลกแบบนั้นขึ้นมา ถ้าใจผลความปรุงแต่งเราจะเห็นสภาวะที่ไม่ปรุงแต่งจะเห็นพระนิพพานและมีความสุขมากที่สุดนิพพานมีเจ้าของไหมคำตอบคือไม่มีอยู่มาแต่ไหนแต่ไรก็อยู่อย่างนั้นแหละพอปัญญาแจ้งปล่อยวางจิตก็คือปล่อยวางขันไปหมดแล้วเหลืออะไรอยู่ มันเกิดสภาวะอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาสภาวะอันนี้ความจริงมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเห็นถามว่ามีอยู่แบบมีธาตุมีขันไหมไม่มีฐานนิพพานแล้วยังอยู่แบบมีธาตุมีขันเหมือนเป็นโลกนิพพานนั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิชื่อว่าสัตสตาทิฏิ นิพพานแล้วสูญไปเลยไม่มีอะไรเลยก็เป็นมิจฉาทิฏฐิชื่อว่าอุจเฉททิฏฐิมันมีธรรมธาตุอยู่คือจิตกระจายตัวออกไปรวมกับความว่างเป็นอันเดียวกับความว่างของจักรวาลรวมเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพานนี่ครูบาอาจารย์สอนมานะบางคนบอกว่า หลวงปู่ดูลัตุโลสอนดูจิตโดยการประคองจิตให้นิ่งให้ว่างความคิดเกิดให้ปัดทิ้งแถมยังบอกอีกว่าพระอาหารหันต์ที่จิตสว่างรุ่งเรืองว่างเปล่าอยู่ภายในนิลันดอนความจริงถ้ายังมีภายนอกภายในยังมีธรรมที่เป็นคู่คู่อยู่ไม่ใช่คำสอนของหลวงปู่ดูลแน่นอนยังเป็นธรรมคู่ ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่จิตหนึ่งแต่เป็นจิตคู่มีจิตภายในมีจิตภายนอกถ้าจิตเป็นหนึ่งจิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันอันนั้นเกิดอยู่ในสภาวะที่สิ้นตัณหาแล้วแจ้งประนิปานแล้วจิตจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ธรรมะก็เป็นความบริสุทธิ์จิตก็เป็นความบริสุทธิ์ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็คือความบริสุทธิ์เป็นความบริสุทธิ์อันเดียวมีสิ่งเดียวที่สาวกกับพระพุทธเจ้าเสมอกันคือความบริสุทธิ์จะรู้สึกเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แบ่งแยกหรอกตรงที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับจิตรวมเป็นอันเดียวกันนี่ต้องแจ้งพระนิพพานจิตจะสลายตัวลง ไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตัง้งสลายตัวรวมเข้ากับพระนิพพานเข้ากับความว่างของจักรวาลเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพานจะแจ้งพระนิพพานได้ต้องรู้รูปนามตามความเป็นจริง ก็จะลักความอยากในรูปนามจนกระทั่งลักความยึดถือในรูปนามได้หมดความอยากได้ก็จะแจ้งพระนิพพานจิตจะรวมเข้ากับพระนิพพานเป็นหนึ่งรวมเข้ากับความว่างไม่ยึดถืออะไรว่างอยู่อย่างนั้นแหละตัวนี้บางทีท่านเรียกว่าธรรมธาครูบาอาจารย์บางองค์ อย่างท่านพระอาจารย์มหาบัวท่านเรียกสภาวะจิตที่ทรงพระนิพพานว่าธรรมธาตุหลวงปูดูลอตุโลเรียกว่าจิตหนึ่งสมเด็จพระญาณสังวรท่านเรียกสภาวะนี้ว่าวิญญาณธาตุท่านอาจารย์พุทธทาตเรียกสภาวะนี้ว่าจิตเดิมแท้หลวงปู่เทศเทศลังสี ท่านเรียกสภาวะอันนี้ว่าใจหลวงปู่บุตดาท่านเรียกว่าจิตเดียวหรือใจเดียวแต่ละท่านพูดถึงสภาวะอันเดียวกันแต่โดยสมมุติบัญญัติที่แตกต่างกันถ้าเราไม่ได้ภาวนาเราไม่เข้าใจรู้สึกว่าแต่ละองค์พูดไม่เหมือนกันนั่นไปติดอยู่ที่คำพูดแล้วละ่ะ พวกเราบางคนมีความเข้าใจผิดเข้าใจว่าจิตทุกๆดวงสัตว์ทุกๆต,ตัวคนทุกๆคนมีแนวโน้มไปสู่พระนิพพานไหลไปหาพระนิพพานเองที่จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นครั้งหนึ่งท่านอยู่ริมแม่น้ำคงคากับภิกษุจำนวนมากท่านก็ชี้ให้ภิกษุดูต้นไม้ ที่ลอยในแม่น้ำคงคาท่านบอกว่าภิกษุตรทั้งหลายถ้าไม้่้นหนี้ลอยอยู่ในแม่น้ำคงคาถ้าไม่ติดฝั่งซ้ายไม่ติดฝั่งขวาไม่จมลงในท่ามกลางไม่ไปเกยตื้นไม่ไปถูกน้ําวนดูดเอาไว้ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ไม่ถูกอามนุษย์จับไว้ไม่เน่าไม่ผุพัง หมายท่อนนี้มีแนวโน้มไหลไปสู่มหาสมุทรจิตนี้ก็เหมือนกันถ้าจิตเดินอยู่ในล่องในลอยของอริยมรรคคือเดินอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาจิตย่อมมีแนวโน้มไปสู่พระนิพพานมหาสมุทรเปรียบเสมือนพระนิพพานแม่น้ำคงคาก็คือศีลสมาธิปัญญา แล้วยังมีเงื่อนไขอีกไม่ติดฝั่งซ้ายไม่ติดฝั่งขวาไม่จมลงในท่ามกลางไม่ไปเกยตื้นไม่ไปถูกเกี่ยวน้ำบนไม่ถูกมนุษย์ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ไม่เน่าเปื่อยหรือสลายไปมันจะไหลไปตามกระแสของมัคถ้าจิตจะเดินในกระแสของมัคถึงแม้จิตจะเดินในกระแสของมัค อุตส่าห์ทำบุญทำทานรักษาศีลน,นั่งสมาธิพิจารณากายใจแต่ถ้าไปติดฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ไปไม่รอดไปเกยตื้นก็ไปไม่รอดถูกเปียวน้ำบนก็ไปไม่รอดแต่ละอันแต่ละอย่างมีความหมายท่านอธิบายเอาไว้ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือติดอยู่ในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกพูดง่ายๆคือติดในธรรมที่เป็นคู่ติดอยู่ในสิ่งที่เป็นคู่คู่ทั้งหลายอย่างติดอยู่ในความหลงไปติดในความเพ่งเอาไว้นี่ก็เป็นคู่ตามใจกิเลสก,กับบังคับเอาไว้ก็เป็นคู่คู่ถ้าเดินตามทางสายกลางไม่ได้ตลอดมันจะผลัดเข้าไปทางสายทางขวาตกจากทางสายกลาง ็ตกไปสู่ความเป็นกู้ถ้าไม่ตกลงไปสู่ความเป็นกู้ก็มีโอกาสที่จะไปถึงทะเลสิ่งที่เรียกว่าเกลียวหน้ำวนก็คือการมคกุณหน้าความสนุกสนานเพลิดเพลินพออกพอใจในลูกในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสพวกเรารู้สึกไม่ว่าเราติดอยู่ในกาม ยังสนุกกับโลกเรียกว่าถูกเกี่ยวน้ำวนไม้ยนี้ไม่ไหลไปต่อหมุนอยู่ที่เดิมมันวนไปทางตาวนไปทางหูวนไปทางจมกูกทางลิ้นทางกายก็วนอยู่อย่างนั้นแหละบางคนชอบถือเลา่าถือเขาทำให้ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าเช่นถือตัวว่าดีว่าเด่นกว่าเขา ทำให้ไปคมไปดูคนอื่นถือว่าด้อยกว่าเขาก็เป็นการดูถูกตัวเองไม่คิดต่อสู้หรือถ้าถือตัวว่าเสมอกับเขาก็กทำให้ไม่ยอมคนอื่นจริงยะโสอันนี้เรียกว่าเกยตื่นหมายอันนี้ไม่ไหลาตามน้ำต่อไปแล้วคำว่าจมในท่ามกลางคือคนที่ยินดี ติดใจอยู่ในพบที่ตนเกิดหรือไปติดอยู่ในพบใดพบหนึ่งในระหว่างการปฏิบัติธรรมพบที่พวกเราไปติดบ่อยคือพบว่างรู้สึกไม่ว่าภาวนาแล้วใจเลื่อนออกไปข้างหน้าหรือเลื่อนเข้าไปข้างในแล้วว่างสบายอยู่อย่างนั้นไม่ยอมรู้กายรู้ใจต่อแล้วฉันสบายแล้ว ฉันมีความสุขแล้วเรียกว่าจมในท่ามกลางส่วนถูกมนุษย์จับไว้ก็เช่นห่วงพักพวกห่วงลูกห่วงเมียห่วงญาติห่วงไปหมดห่วงสรพสัตห์ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้เลยไปไม่ได้เพราะติดมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ไปคนเดียวไม่ได้ ทั้งๆท,ที่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเฉพาะตัวถ้าไม่มีใครมีศีลมีธรรมเสมอกับเราเราก็าไปของเราคนเดียวเราไม่ไปรอชาวบ้านเขาหรอกเรามีเวลาน้อยนะมัวรอคนอื่นศาส,สนาพุทธอาจจะหมดไปเสียก่อนเลยไปไม่รอดส่วนเรื่องถูกอมนุษย์จับเอาไว้ บางคนปาวนาอยากขึ้นไปบนสวรรค์ทำทานขอขึ้นสวรรค์รักษาศีลขอไปขึ้นสวรรค์ไปนั่งสมาธิขอไปพรม,มโลกนี่ถูกอมนุษย์จับเอาไว้หลงไปสู่สิ่งพวกนี้พวกเน่าในคือพวกทุศีลพวกไม่มีศีลห้าถ้าขาดศีลห้าก็อย่าพูดเรื่องมรรคผลนิพพานเลยฉะนั้น ม่ใช่จิตทุกดวงที่จะมีแนวโน้มไปสู่พระนิพพานเฉพาะจิตที่เดินอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นที่มีแนวโน้มไปสู่พระนิพพานเหมือนไม้ในแม่น้ำคงคาที่มีแนวโน้มถูกน้ำพัดพาไปสู่มหาสมทรถ้าไม่ไปติดเงลื่อนไขต่างๆที่เป็นตัวถ่วงตัวขวาง การปฏิบัติของเราเสียเอง